สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับผมวิรุณในช่อง Wirun Channel นะครับ วันนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ก็เลยจะทำอาหารให้เพื่อนๆดูนะแล้วก็มาทานไปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งเมนูในวันนี้นะก็เป็นเมนูที่ผมชอบ แล้วก็เป็นเมนูที่ทำง่ายนะแล้วก็หลายๆคนคงรู้จักนั่นก็คือผัดกระเพราหมูสับนะครับ แต่ว่าวันนี้จะมีพิเศษก็คือผมจะเพิ่มตัวกากหมูเจียวนะฮะหนังหมูนี่เองนะเมื่อเช้านี้ไปซื้อมาจากที่ตลาดสดหลังจากที่ไปซื้อโครงไก่นะครับชุบแป้งทอดมาให้น้องหมาที่บ้านก็เลยซื้อตัวนี้นะครับเพื่อที่จะมาเป็นส่วนผสมเพิ่มเติมนะรับรองว่าอร่อยแน่นอนนะครับติดตามกันได้ในคลิปนี้แล้วก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการทำแล้วก็อุปกรณ์นะครับแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆวัตถุดิบกันด้วยนะครับในช่อง Wirun Channel ครับ ครับนี่ก็คือวัตถุดิบของเรานะครับขาดไม่ได้นะฮะเริ่มต้นก็คงต้องเป็นใบกระเพรานะครับใบกระเพรานี่เป็นต้นหน้าบ้านก็เก็บมาเมื่อเช้านี้แล้วก็มาล้างทำความสะอาดต่อมาก็จะเป็นพริกกับกระเทียมนะครับก็จะใส่กระเทียมเยอะๆหน่อยก็จะได้หอมนะ แล้วก็ต่อไปเป็นหมูบดหรือว่าหมูสับนะฮะก็ใส่ประมาณนี้นะครับประมาณเกือบถ้วยหนึ่งแล้วก็นี่นะเมื่อเช้านี้ไปซื้อมานะเดี๋ยวลองมาใส่ตัวนี้ดูนะครับผมว่าน่าจะเพิ่มความอร่อยนะครับในเมนูผัดกระเพราหมูสับใส่กากหมูด้วยนะเดี๋ยวไปติดตามวิธีการทำกันได้เลยนะครับ ครับก็ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงฮะ น่าทานไหมครับ นี่คือผัดกระเพราหมูสับใส่กากหมูเจียวด้วยนะฮะ แหม น่ากินจริงๆเลย จานใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะฮะ เดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกันนะครับ ก็เป็นเมนูที่ผมชอบอีกหนึ่งเมนูเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองมาชิมกันดูนะฮะ แล้วก็ผมมี ไข่ดาวด้วยหนึ่งฟองขาดไม่ได้ ถ้าจะกิน ผัดกระเพราก็ต้องมีไข่ดาวด้วยนะครับ เป็นเมนูที่ทำเองง่ายๆนะฮะ ผักกะเพราเราก็มีอยู่หน้าบ้านก็สามารถที่จะเก็บมาแล้วก็มาปรุงอาหารกันได้นะครับ อร่อยครับ รสชาติกำลังพอดีเลย นะครับ ก็ ใส่พริกนิดหน่อยนะฮะ ไม่เผ็ดมาก เพราะว่าผมไม่ค่อยทานเผ็ดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า เราเน้น ใส่ใบกะเพราเยอะๆ ก็จะได้กลิ่นหอมๆของใบกะเพรานะครับ อืม เป็นเมนูง่ายๆนะครับที่ เพื่อนๆก็สามารถที่จะทำทานเองได้ที่บ้านนะครับ อาจจะหา วัตถุดิบมาเพิ่มก็ได้ นอกจากตัวของ หมูสับนะใครที่อยากจะใส่อะไรเพิ่มก็สามารถใส่ได้หรือว่าเป็นหมูกรอบได้ยิ่งดีนะฮะยิ่งจะอร่อยมากกว่านี้เลยนะครับ ผมว่า ทำกับข้าว ทานเองนี่อร่อยที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าเราก็ อ่ะปรุงเองได้รู้สูตรเราเองนะฮะว่าเราชอบแบบไหนนะครับว่างๆถ้าเพื่อนๆหยุดอยู่ที่บ้าน ถ้ามีเวลาก็ลองทำกับข้าวกินเองดูนะครับผมแนะนำว่าอร่อยมากๆเลยครับ ช่วงนี้อากาศก็ เริ่มร้อนแล้วนะครับ ยังไม่ถึง กลางกลางเดือนของ อ่าเดือนกุมภาพันธ์ปีหกหกเลยนะครับ อากาศร้อนก็มาละนะครับก็ฝากเพื่อนๆดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับอาหารที่ทานก็ ให้ทานเป็นอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆนะครับก็จะ ช่วยนะฮะให้อ่าเรามีความปลอดภัยในการทานอาหารมากขึ้นเพราะว่า บางทีถ้าอาหารเรา ปรุงไม่สุกหรือว่ามันนานแล้วนะครับก็อาจจะทำให้เราปวดท้องได้นะครับ เพื่อนๆที่ มี เมนูผัดกะเพรา หมูสับนะฮะก็เอามาแชร์กันได้นะวิธีการทำ <laughs> แต่ว่าผมว่าใส่แค่ ใบกะเพราก็พอแล้วนะครับถั่วฝักยาวหอมใหญ่ก็ อร่อยอยู่นะฮะก็ ก็มีความอร่อยของเขาแต่ผมโดยส่วนตัวผมว่าถ้าใส่แต่ใบกะเพราก็จะ ได้อรรถรสมากกว่าเนาะในการกิน ช่วงนี้ผม ลดน้ำหนักอยู่นะฮะไม่ทานข้าวเย็น นะฮะ สาเหตุที่ลดก็เพราะว่า ผมมีอาการปวดหลังนะครับเพราะน้ำหนักตัวมันมันเยอะเกินไปกับส่วนสูงไม่พอดีกัน ผมก็พยายามลดข้าวเย็นละ นะฮะประมาณยี่สิบกว่าวันละก็ลดได้ เกือบสามกิโลละนะฮะแต่ว่าตอนเย็นผมก็จะทานนมนมกล่องไวตามิลแทน เพื่อนๆที่อยากจะลองไปทำดูก็ก็ลองดูนะครับใครที่ปวดหลังก็พยายามลดลดน้ำหนักดูนะครับ น้ำหนัก ของผมเนี่ยถ้าเอาตามเกณฑ์ก็ น่าจะอยู่ที่หกสิบห้ากิโลนะหกสิบห้ากิโลกรัมแต่ว่ามันเพิ่มมากไปถึงเจ็ดสิบกิโลเลยนะฮะตอนนี้ผมก็พยายามลดให้อยู่ในเกณฑ์อยู่นะครับ เพื่อนๆที่มีอาการปวดหลังก็ลองใช้สูตรผมดูก็ได้นะครับอาการก็ปวดหลังก็จะได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าบางทีเรา เหมือนเรานั่งดูทีวีเนี่ยนะฮะ พอเวลาเราลุกขึ้นมันก็จะมีอาการตึงแล้วก็ปวดหลังนะครับผมก็เลยลองลดข้าวเย็นดูนะฮะก็ถือว่าดีขึ้นนะครับก็ลองใช้กันดูนะใครที่มีอาการปวดหลังครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะครับแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจด้วยกันนะครับ ใครที่เสียสละเวลาเข้ามาชมคลิปนี้ก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับก็รบกวนด้วยนะกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ช่อง Wirun Channel ด้วยครับ ครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับกับการทำเมนูในวันนี้นั่นก็คือผัดกระเพรานะหมูสับใส่กากหมูเจียวกันด้วยก็ ถือว่าเป็นเมนูที่อร่อยมากๆเลยนะครับเพราะว่าทำเองขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมผม Wirun Channel ในวันนี้ด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันด้วยเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าในคลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆทุกท่านไปแล้วนะครับสวัสดีครับ